อันนี้คอมเมนต์ที่สามเลยพี่น้องคอมเมนต์ต่อมา รถจีนเวียดนาม บอกหวานเจี๊ยบอัดเต็มที่ถ้าพัง โยนขี้ให้ไทย นี่นะพี่น้องนะ คอมเมนต์ตัวนี้เนาะ เนาะเห็นปะ กราบสวีดายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้สิมาอ่านคอมเมนต์พี่น้องคนไทยอีกเนาะ ซึ่งคอมเมนต์เกี่ยวกับอันนี้เนาะ ลาวได้เฮถนนใหม่เงินกู้ไทย ไม่มีด่านเก็บเงินคุ้มค่า ที่สุดแล้วนี่นะพี่น้อง จากหน้าปกคลิปนี้เนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคอมเมนต์นำกันนะพี่น้องขออนุญาตเด้อนะพี่น้อง ขออนุญาตคลิป เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์แรกเลยนะพี่น้องนะ บ่เป็นการเสียเวลานะพี่น้องอย่าเว้ายาวนะ กันในคอยจิมาอ่านเป็นภาษาไทยนะพี่น้อง เพราะว่ามีแต่ มีแต่ภาษาไทยมานะพี่น้องคอมเมนต์มีแต่ภาษาไทยเนาะ เดี๋ยวสิมาอ่าน มาเว้านำกันนะมาอ่านแล้วมาฟังนำกันนะพี่น้อง ว่า ค่อยอ่านภาษาไทย ได้ประประมาณใดเนาะพี่น้องนะ บางคลิปก็ว่าอืม อ่านได้แต่ฟังบ่รู้เรื่องนะพี่น้อง ก็อย่าพาเบื่อกันนะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้แน่เนาะ ข้อยเป็นคนเว้าบ่เก่งคนเงียบๆนะพี่น้องแล้วมาอัดคลิปแบบนี้มันก็ กดดันแน่นะพี่น้องกดดันแบบว่า เฮาสิเว้าถูกบ่เฮาสิเว้าบางทีเฮาสิเว้าเฮาคิดไว้แล้วเฮาลืมบางทีเนาะ นะพี่น้องก็ สิมาอ่านเลยนะพี่น้องเนาะมีเว้ายาวนะพี่น้อง นี่สิมาอ่านเลยนะอ่านคอมเมนต์แรกเลยนะพี่น้องนี่เนาะ คอมเมนต์ตัวนี้ มาฟังนำกันนะพี่น้องสิอ่านเป็นภาษาไทยเนาะ ได้ถนนใหม่ต้องรู้จักควบคุมน้ำหนักรถด้วยอย่าให้รถ เวียดบวกจีนบวกรถจีน บรรทุกน้ำหนักเกินวิ่ง วิ่งกันทั้งวันทั้งคืน ดอกเบี้ยโคตรถูกเลยแถมระยะยาวอีก คอมเมนต์แรกนะพี่น้อง อืมต้องก็ถ้าคุมน้ำหนักดีก็น่าจะบ่เพนะพี่น้องนะ ก็บ่ฮู้นะพี่น้องนะถ้าคุมน้ำหนักค่อยอาจค่อยคิดเองนะอาจจะบ่เพนะพี่น้อง คอมเมนต์ที่สองนะ ทำให้จีนและเวียดนามได้เดินทาง ไปขนไม้ แบบสะดวกอันนี้คอมเมนต์ที่สองนะพี่น้องมีกด มีคนกดไลค์สี่สิบห้าคนเนาะอันนี้คอมเมนต์ที่สามนะพี่น้องคอมเมนต์ต่อมา รถจีนเวียดนาม บอกหวานเจี๊ยบอัดเต็มที่ถ้าพัง โยนขี้ให้ไทย นี่นะพี่น้องนะ คอมเมนต์ตัวนี้เนาะ เห็นปะ คอมเมนต์ตัวนี้นะพี่น้อง คอมเมนต์ที่สี่ ขอแสดงความยินดีกับคนลาวที่ได้ถนนสายใหม่กู้เงินไทย บริษัทก่อสร้างสัญชาติไทยนี่นะพี่น้อง นี่นะ คอมเมนต์ตัวนี้นะ มันบ่โฟกัสให้เนาะ คอมเมนต์ที่สี่เนาะมีคนกดไลค์ห้าสิบเจ็ดคนเนาะ คอมเมนต์ที่สองนะไอ้คอมเมนต์ที่ ห้าเออคอมเมนต์ที่ห้า อืม แบบนี้แหละพี่น้องสับสนนะมา มาอ่านเลยต่อนะ คอมเมนต์ที่ห้า หยุดด่าไทยได้ สักพักพอเรื่องกู้เงินไทยจาง หายไป เดี๋ยวก็ มาด่าเหมือนเดิมไม่เชื่อคอยดู ไม่ผิดคำพูดหรอก อันนี้คอมเมนต์ ที่ห้านะพี่น้องมีคนกดไลค์เจ็ดสิบเอ็ดคนนะ คอมเมนต์ที่หกต่อมา คบกับคนไทยมีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียพัฒนาลูกเดียวถนน สวยงามจริงครับไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกมีคนกดไลค์ให้ มีคนกดไลค์ให้ สี่สิบสามคนนะพี่น้อง เรามาอ่านคอมเมนต์ต่อมานะ คอมเมนต์ที่เจ็ดถนนสวยดีสร้างเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจริญเองนะพี่น้องอันนี้ถูกนะพี่น้องนะถ้าถนนดีนี่ แบบถนนไปดีเดี๋ยวเดี๋ยวพัฒนาเองเนาะพี่น้องไผก็อยากอยู่แคมถนนแม่นบ่ บ่มีไผต้องอยู่ป่าอยู่ในป่าทางลำบากลำบนนะพี่น้อง ถ้าถนนดีเดี๋ยว พ่อแม่ประชาชนเขาสร้างเอง เออคนคนมาอยู่ไทยนี่นะพี่น้องสมุทรสาครนี่ เขาเฮ็ดทางมาแป๊บเดียว ตามแคมทางนี่แปลนหมดเลยเขากำลังสิเฮ็ดสิสร้างเนาะบางบ่อนก็เฮ็ดห้องเช่าบางบ่อนก็เฮ็ดร้านอาหารเฮ็ดร้านกาแฟอิหยังไปทั่วเนาะ พอแล้วพี่น้องหัวส่ำนี้ล่ะ คอมเมนต์เท่าไหร่บ่คอมเมนต์ที่เจ็ดคอมเมนต์ที่แปดอ่ะคอมเมนต์ที่แปดเลยนะพี่น้องโอ้ตอนใดแล้วลืมเห็นบ่ว่าไปทั่วแล้ว คอมเมนต์ที่แปดเนาะ ตอนตอนได้เงินจากไทยก็ ดีพอเงินหมดเมื่อไร ก็ด่าไทย ทันที คอมเมนต์ตอนนี้เก้าสิบสี่คนนะ ยินดีด้วย ถนนมาตรฐานสวยงาม เดินทางสะดวกด้วย ปลอดภัยพัฒนาก้าวไปด้วยกัน คอมเมนต์ที่ คอมเมนต์ที่เก้า รถก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่นะ พอให้กู้เงินถนนเขาดีแล้วเขาก็ด่าไทยเหมือนเดิม คอมเมนต์ที่สิบเลยนะคอมเมนต์ที่สิบ ดีครับ พัฒนาเรื่อยๆเจริญไปด้วยกันสร้าง โดย ไทยคุณภาพดีอยู่แล้ว ต้องควบคุมน้ำหนักรถด้วยนะครับ ถ้าปลอดภัยรถน้ำหนักเกินสิบแปดตันวิ่งผ่านถนนก็เละแน่นอน เมื่อได้มาแล้วก็ต้องรู้จักหวงแหนด้วย อ่านบ่รู้เป็นจั่งใดนะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์อ่านไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องจักเท่าไรแล้วล่ะ คนไทยช่วยทุกอย่างแล้ว คอมเมนต์ต่อมาถนนสร้างโดยคนไทยมีคุณภาพมาก อืม ในเชื่ออยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าถนนประเทศไทยบ่มีขุมเลยนะพี่น้อง ถนนดี แห่งในเมืองนะโอ้ถนนดีหลาย คอมเมนต์ต่อมาทำไมไม่ไปขอความช่วยเหลือจากเวียดนามล่ะ มากู้ไทยใช้บริษัทไทยก่อสร้างทำไมล่ะ เห็นด่าเมืองไทยด่าคนไทยตลอด แต่แบบนี้มาพึ่งไทยนึกว่าแน่ ที่แท้ก็นักกู้ นะพี่น้อง ยินดีด้วยการเดินทางจะได้สะดวกกับชาวลาวภูมิภาคจะได้เจริญไปด้วยกัน เยี่ยม นี่คือถนนที่คุ้มค่าของประชาชนลาว ได้ประโยชน์สุด ผมยินดีด้วยนำนำไหลไฟสว่างทางสะดวก ที่จริงพี่น้องชาวลาวจะได้คนสะดวกเร็วอันนะกู้เงินไทยแล้วก็ด่าไทยอันนะคนไทยมีเพื่อนคนลาวตั้งเยอะแยะพี่น้องคอมเมนต์ต่อมาพี่น้อง พี่น้องลาวบางคนบางกลุ่มเห็นหรือยังความตั้งใจของคนไทยที่ให้พี่น้องลาว พี่น้องคนลาวเพราะไทยเล็งเห็นความสำคัญ ความสำคัญเป็นอยู่ของพี่น้องคนลาวมากกว่าให้ได้รับความสะดวกสบายสำหรับคนที่คอยต่อว่าไทยไม่ต้องเข้ามาใส่ก็ได้นะ เอาไว้ให้คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆไว้ใช้เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางการให้คือบุญกุศลอันใหญ่ อันยิ่งใหญ่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ยินดีกับพี่น้องคนลาวที่รักประเทศไทยด้วยนะครับ ขอให้ถนนเส้นนี้เป็นการเป็นถนนเส้นแรก ที่ให้พี่น้องลาวใช้ได้ เอ้ย ได้ใช้ถนนดีๆบ้างและให้มีแบบนี้ไปอีกหลายๆเส้นทางนะครับ ถ้าไม่คุมน้ำหนักบรรทุกไม่เกินสองปีพัง อันนี้ก็จริงนะพี่น้องนะ ถ้าบ่คุมน้ำหนักมันก็เพคือกัน ทั้งให้กู้แถมยังสร้างถนนให้อีก ถนนก็สวยมีเส้นทางแบบจราจรชัดเจน มีขอบ มีเส้นขอบให้ เอ้ย มีเส้นขอบไหลทางไม่เหมือนลาวทำเองจีนระวังรถจีนงี้เสีย <coughs> เสีย เสียมาตร <coughs> อะไร เสียตะนามมาสมใส่คืนเด้อ ยินดีด้วยในที่สุดลาวก็มีถนนงามๆใช้สัญจรแล้ว คนที่ช่วยเหลือคือคนไทยคือเก่า อ่า เอาพี่น้องนี่นะคอมเมนต์ตัวไหน นี่คอมเมนต์ตัวนี้นะพี่น้องนะมันมันมันอาจจะบ่เห็นปานใดนะพี่น้อง ยินดีด้วยครับจะได้พัฒนาไปเร็วขึ้นแต่อยากให้ก่อสร้างถนนคอนกรีตมากกว่าลาดยางคอนกรีตทนทาน ห้าถึงสิบ ได้ซ่อมบำรุงแต่ลาดยาง สองสาม ปีได้ตั้งงบประมาณซ่อมแล้วครับ อันนี้ก็จริงนะพี่น้องถ้าคอนกรีตมันน่าจะโดน ถ้ายางนี่มันอาจจะเพไวลาวผู้ใดมาด่าไทยอย่าใส่ถนนเด้อคำว่าสำนึกบุญคุณหัดท่องไว้แน่เด้อนี่นะพี่น้องคอมเมนต์ตัวนี้เนาะนี่นี่เนาะโอ้ไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาลาวควรสร้างลาวควรสร้างอหยังพื้นฐานแบบนี้ให้ทั่วประเทศโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวท่องเที่ยวท่องเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวลาวสวยมากๆแต่จะไปยากนักท่องเที่ยวก็เลยไม่ไป ไม่ไปนี่อะไร ดันไปสร้างรถไฟความเร็วสูงทั้งที่ไม่ถึงเวลาเลย ทำให้ติดหนี้สูง และเกิดประโยชน์กับประชา กับประเทศน้อยมาก รัฐ รัฐบาลควรนึกถึงประชาชนเป็นหลักไม่ควรนึกถึงหน้าตาประเทศ อันนี้ค่อนข้างดีอยู่นะครับเนาะ รัฐบาลไทยคงมีเงื่อนไขต้องใช้วัสดุไทย บริษัทของคนไทย คนงานวิศวกรจากไทยเงินทอง เงินทองกลับมาไทยไม่งั้นรัฐบาลไทยคงไม่ปล่อยกู้ชัวร์ อืม ทุกที่มีประโยชน์หมดเลยพี่น้องเนาะ บ่ว่าเพราะทุกคนลงทุนก็ต้องการกำไรแม่นบ่แหละ บ่ว่าอยู่ไสนะพี่น้อง เพราะบริษัทเขาปล่อยกู้เขาก็กินดอกเบี้ยนะพี่น้องเนาะ ก็คือกู้อยู่อีหยังก็กู้จีนก็จีนก็กินดอกเบี้ยเนาะพี่น้อง กู้คนไทยก็คนไทยก็กินดอกเบี้ยคือกันนะพี่น้องเนาะ แต่ก็โอเคนะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง ถนนเลียบโขงเวียงจันทน์ไปเชียงคาน หนึ่งพันแปดร้อยล้าน หนึ่งร้อยแปดกิโล หนึ่งร้อยศูนย์แปดกิโลเนาะพี่น้อง ตกกิโลละสิบล้าน ถือว่างบน้อยมากนะ เกรงกว่า เกรงว่าจะพังเร็วอยู่ ต้องมีงบซ่อมแซมด้วยกว้างสิบเมตร หนาแค่ห้า ห้าเซน รับน้ำหนักได้สิบเอ็ดตัน การพ่วงวิ่งปีเดียวพังถนนกว้างสิบเมตร พวกรถพ่วงวิ่งเยอะแถมปากสมคนถ่านหินด้วย ขนถ่านหินไปขายให้ไทยข้ามโขง สงสัยถนนพังแน่ ต้องทำ <coughs> ต้องไปทำสะพานเชียงเลย จะได้ข้ามไปหลวงพระบางสะดวก สะดวก สะดวก สองเทื่อนะพี่น้อง โอเคนะพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อ่านไปหลายเติบเลยนะพี่น้อง คอ <laughs> เจ็บคอเลยนะพี่น้อง <coughs> ก็ส่วนหลายก็คอมเมนต์หลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ เงินภาษีพวกผมทั้งนั้นพอดีขึ้น พอดีขึ้น คุณคนไทยก็เออคนนะก่อนเนรคุณคนไทยอ๋อก่อนเนรคุณคนไทยนะพี่น้องนี่คอมเมนต์ตัวนี้เนาะนี่วูเห็นดูว่านะพี่น้องเนาะนี่ก็ส่วนหลายก็ใส่หนี้ประเทศไทยที่ผมด้วยอะไรนะโอเคนะพี่น้องนะขอจบสำนี้นะพี่น้องนะอ่านไปหลายเลยเนาะขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องสำนี้เด้อถ้าฟังให้จบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ให้คอยด้วยนะให้ผมด้วยนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไทยเนาะก็คอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์คอมอันนั้นมาว่ามาพูดคุยกันได้นะพี่น้องมาติมาชมกันได้เนาะบ่ว่ากัน ทุกคนก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองเนาะเฮาก็สิบ่ว่าเขาเขาก็สิบอกให้คนอื่นมาว่าเฮาบ่ให้ว่าเฮาก็คงบ่ได้นะพี่น้องก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะแล้วแต่ความคิดไผความคิดมันเนาะบ่เป็นหยังนะพี่น้องคนบนโลกใบนี้มันมีหลายคนและก็หลายความคิดเนาะบ่เป็นหยัง ข้อยก็จมไปเรื่อยของข้อยนะพี่น้องเนาะก็สิกราบลาพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้เนาะสำบายดีพี่น้อง